ค่ะวันนี้เราจะผัดกะเพราหมูไข่เยี่ยวม้านะคะ เดี๋ยวเราทอดไข่เยี่ยวม้าก่อนค่ะ ค่ะพอเหลืองประมาณแค่นี้ก็ตักออกนะคะ ค่ะแล้วเราก็ทอดใบกะเพรานะคะ ค่ะขั้นตอนนี้เราก็จะมาใส่ น้ำมันประมาณสองทัพพีนะคะ ค่ะขั้นตอนนี้เราก็เอาหมูลงไปรวนก่อนนะคะ ยังไม่ต้องใส่น้ำมันค่ะ ค่ะพอเรารวนหมูสุกแล้วเราก็ ใส่น้ำมันลงไปตรงกลางนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกกับกระเทียมค่ะที่เราตำเขาไว้พริกกระเทียมพริกไทยนะคะ ค่ะแล้วเราก็คนรวมไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอย ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะใส่ซอสปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะใส่พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะคะ สุดท้ายด้วยกะเพราค่ะ ค่ะพอเราผัดหมู แห้งนิดหน่อยนะคะแล้วเราก็ใส่ไข่เยี่ยวม้าที่เราทอดเขาไว้ค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาใบกะเพราที่เราทอดมาโรยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ